โอ้กินจนสิเบิดหม้อละบาดนี้ เอากินแล้วก็เอาลงไปหม้องเก่าหั่นละ น้องโซมิก็ปรุงลูก แล้วก็ชิมให้โกกิด้วย ครับดีๆ หลาหัดบังคับ โตขึ้นจะได้ทำงานเหมือนพ่อได้ ปล่อยมาเลยลูก ปล่อยมาเลยเยอะๆเลย เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม จักหยุดให้ยังดอกโรงเรียนมื้อนี้ก็ได้ โกกิไม่แย่งนมน้องหรอก เล็งกินให้มันเบิดเทื่อใดผู้รอบนี่ เพราะว่ามื้ออ้ายเพิ่นแย่งกิน
เอาไหม
ของเล่นชิ้นใหม่ อยากได้ไหม เดี๋ยวแม่แกะให้ ให้ดูมีอะไรบ้าง อึ๊บ โกกิมาบัดนี้ละจะมา <laughs> แย่งอีหลาเล่น อ่ะ ลองเล่นซิทีนี้ เล่นเป็นไหม แม่ยังไม่ได้ใส่ถ่านให้ หม้อตรงนี้มันจะเป็นแบบใส่ถ่านนะแม่จ้า แต่ว่าบ่ทันได้ไปหาถ่านมาใส่ให้เพิ่น อ่ะ เปิดหม้อซิ อันนี้หม้อแรงดันเหมือนของโอกาซังเลย เปิดได้ไหม นี่มีแต่สิกินบ่ลูก อ่ะ ปิดไว้ก่อนนะ หั่นใส่ตรงนี้ เดี๋ยวมันมีดบาดมือนะ อย่าเพิ่งกินสิ มันยังไม่สุก นี่ เอาใส่ในหม้อต้มก่อน อ๋อ ห้ามใช้ไฟแรงนะ เอาไฟอ่อนๆนะลูก มันร้อนนะ ระวังมือด้วย กิน <laughs> โอ้ ผัดแห้งเถอะเนาะ หัวเบิด <laughs> ชิมดูอร่อยไหม อร่อยไหมลูก เอาใส่ซอสลงอีก อันนี้ซอสมะเขือเทศ เอาปิดฝา เอาปิดฝาถ้างั้น นี่ไง นี่ไงฝานี่ เชฟก็หิวเพราะเชฟบาดนี้ <laughs> หิวเหรอลูก โอ้ย อ่ะ กิน กินถ้างั้น ยังไม่ได้ส่งลูกค้าเลย ชิมจนจะหมดแล้ว แล้วผัดผัดผัดรวมกันไปเลย ชิมดูด้วยเอาใส่ใส่เออใส่หอ ใส่ลงไป เอาชิมไปด้วย โอ้กินจนสิเบิดหม้อละบาดนี้ เอากินแล้วก็เอาลงไปหม้องเก่าหั่นละ ผัดผัดเออ ทำให้อร่อยนะ โอ้ เสร็จหรือยังเสร็จแล้วเทใส่หม้อเลย ไม่มีถ้วย มันร้อนมันร้อน มันร้อนระวังมือ ระวังมือด้วย พอแล้วจักเทียเปิดปิดอยู่หันละ ช่วยกันทำกับข้าว อันนี้ซอส เอาซอสใส่ด้วย ใส่อย่างนี้ อโนโซมิหั่นผักหั่นปลาให้โกกิ อโนโซมิก็ปรุงเป็นคนปรุงเอา ระวังหม้อร้อนนะ อารินน้ำชาให้หน่อย ทำกับข้าวช่วยกันนะ โนโซมิก็ปรุงลูก แล้วก็ชิมให้โกกิด้วย อร่อยไหม ให้คุณแม่ด้วยจานหนึ่งตักให้คุณแม่ด้วย <laughs> อาชิมดูซิอ่ะคนด้วยคนด้วยหม้อจะไหม้ โอ้ยต้มฮอตซอสบะเนี่ย เอาโนโซมิหม้อมันร้อน เอามันร้อนมือ ของโกกิก็มี เออ ไหนไหนไหนมันต้องใช้อะไรเนี่ย มันต้องใช้ถ่านเยอะเลยนะ แต่แม่แกะให้ ของเล่นชิ้นใหม่ของโกกิ ก็ประมาณนี้จ้ะ แต่มันใส่แบบบังคับ แต่แม่โกกิบ่ได้ซื้อถ่านมาไว้ให้พ่อโกกิซื้อมาให้ เพิ่นสิเอารถขึ้นเรียงขึ้น โอ้ย แสดงว่าเพิ่นจำได้ตอนที่แม่โกกิพาเพิ่นเอารถขึ้นเรือ มันเรียงกันขึ้นจั่งซี้ ค่อยๆ ขึ้น โกกิคุง ทำไมหนูความจำดีจังเลย เริ่มต่อแล้วบาดนี้ เพิ่นสิเรียงเอารถขึ้นทางนี้บ่ เบ้ย อันนี้ไงอีก รถพยาบาลไปด้วยนี่ เผื่อมีคนตกรถ รู้จักเรียงคิวกันขึ้น แสดงว่าจับได้ดีคัก ตบมือให้โกกิหน่อย ตบมือ ตบมือเร็วๆ เอ้า คิดว่าแม่นรีโมทแล้วบาดนี้ พุ้น รีโมทอยู่กับคุณนายพุ้น เอา รถมันจะตกรางแล้วนะ
これ。はい、どうぞ、はい、コキ、はい。
โกกิไปเอารีโมทโอโต้ซัง
これこれ。はい、コキがリモコン、はい。
โกกิคุงดูสิ โอโต้ซังพูดว่าอะไร เอาลงล็อก เอาให้มันลงล็อกลูก ใจเย็นๆ พ่อก็ได้ อย่าแกล้งลูก
コキ君、はい、はい、どうぞ、はい。
เขากำลังใส่สมาธิ
これ。はい、はい。はい、はい、はい、はい。
ไปบังคับเอง ปีนท้องโลดพุ้น เออ โอ้ย บัง มองไม่เห็นน่ะ ยืนบังคับดีๆ นั่นล่ะ หัดบังคับ โตขึ้นจะได้ทำงานเหมือนพ่อได้ เพราะว่าพ่อใช้แต่รีโมทบังคับ เอาบังคับมาสิลูก ปล่อยไปเลย ปล่อยมาเลยลูก ปล่อยมาเลยเยอะๆ เลย อันนี้ล่ะ ทำไมไม่ปล่อย เอาเอาเอา ชินคังเซ็นกับรถไฟตำตูดกันแล้วโกกิ วันนี้แม่โกกิกะสั่งอาหารไทยมากินจ้ะ หิวข้าวพอดีเลย เป็นก๋วยเตี๋ยวนะจ้ะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม มันต้มแซ่บต้มขมจ้ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ โกกิคุงอย่าชน นิสัยไม่ดี มึนคักเนาะ จักหยุดเฮ็ดหยังดอกโรงเรียนมื้อนี้ก็ได้ มื้ออื่นก็วันศุกร์ล่ะ เอาอีกคุณนายก็ได้ หัวสักลงสระ มันจะชนหัวน้องนะ โกกิสิมาแย่งนมน้อง เพิ่นกินไปแล้วเมื่อกี้นี่ ขวดเท่ากันนี่แหละ โนโซมิกับฟาวดูดเอาดูดเอา <laughs> เพราะว่าอายมักแย่งนมกิน โกกิไปเก็บของเล่นไปจะพานอนแล้ว เป็นมือหน่อยๆเพิ่น กอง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  ตาน้องก็เลี้ยวเบิ่งอ้ายย่านอ้ายแย่ง โกกิโนตกินเยอะมากๆเลยนะ แม่โกกิส่งนมให้โนโซมิ ส่งแล้วโนโซมิค่าเบิ่งการ์ตูนโกกิก็แย่งไปกิน แต่ว่าก็ส่งให้กินพร้อมๆกันไหมจ๊ะ กินพร้อมๆกันเท่าๆกันทุกเทื่อแต่ว่าโกกิสิมักมาแย่งของน้องไปกิน ข้าวก็กินหลายกว่าน้องนมก็กินหลายกว่าน้อง โกกิไม่แย่งนมน้องหรอก โกกิคุง เดี๋ยวน้องก็จะให้เอง นั่นนะ เอาเขาไม่ได้ให้ เขาจะกินต่อ เมื่อไหร่จะอิ่ม ไอ้หมู ข้าวก็กินหลายๆนมก็กินหลายกว่าน้อง เพราะว่าอ้ายเพิ่นแย่งกินหลายรอบแล้ว จะหยิบก็ไปหยิบเอาสิไปขอน้องขอน้องดีๆ ไปกินอ่ะเขาอิ่มแล้วนั่น ไปเอา
โกกิก่อน โนมิจังどうぞ。
ไปกินอย่างอื่นก็พอ
그렇지?
หมอนเนาปั๊บ มื้อใดที่บ่ได้ไปโรงเรียนนี่สิกินนมเยอะมากๆเลยเพราะว่ามักลอยเอานมน้องไปกิน